เห็นแพทพูดประโยคนี้ว่าถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำชีวิตนี้คง ไปแล้ว พูดแบบประมาณนี้ไหม
ครับคือ
เพราะอะไร
ช่วงวัยรุ่นนะฮะช่วงนั้นผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากนะครับทุกอย่างที่ มันสุ่มเสี่ยง คือผมเอาหมด ไม่ว่าจะเป็น เหล้าเป็นยาเป็นเรื่องความเร็วเรื่องการใช้ชีวิตทุกอย่าง เป็นวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตเหมือนกับจะไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว มีเงินมาเท่าไหร่ใช้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่
ใช้เต็มที่
ใช่เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุดมาก พอเราเข้าไปอยู่แล้วเราได้มีเวลาทบทวนตัวเองเราเฮ้ยทำไมเราถึงมีความคิดแบบนั้นได้
คำจำกัดความที่ว่าชีวิตใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสามครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสามโอ้โหทำให้ทั้งชินและทั้งตั้มนี่แบบ ตกใจและตะลึงเลย
ผมเพิ่งดูโอ้โหพี่
ติดตามดูข่าวเนี่ยไม่กี่วันดูพี่เขาอยู่
ต้องรู้จักต้องคุ้นเคยปรัศนีท่านนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
คุณชินคุณตั้มถึงแม้จะเคยเห็นหน้าแต่ทราบไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองปีคำตอบแรกของคุณ มาที่สายสืบ
ใช่แล้ว
ข่าวเองอ่ะ
พี่แพทไงพี่แพทอ่ะ
เออ
พี่แพทเนี่ยสี่สิบสองไม่ใช่ครับ ถ้าเช็คไปตามประวัติจริงๆเนี่ยก็คือประมาณสักสี่สิบสี่
ข่าวว่าแพทนี่เป็นรุ่นน้อง ยู เอส ที ไม่เยอะ
ใ
ใช่
สี่สิบสี่นี่มีความใกล้
ไว้
แต่คิดว่าสี่สิบห้าเพราะว่า เพิ่งจะอ่าน เพิ่งจะอ่านอ่านข่าวของแพทเขาอะ
อ่าคุณเอกกี้บอกสี่สิบห้า
ใช่คือตอนเนี้ย ข่าวแบบ ของพี่เขาอะเยอะมากแล้วแบบในข่าวอะมันมีบอกตัวเลขอายุด้วย
ใช่
อายุตอนเนี้ยสี่สิบหก
อ่าเอาละแอร์
แอร์ว่าเยอะเกินไปพูดเพ้อเจ้อมาก คืองี้ลองดูหน้านะตัดเรื่องราวออกทั้งหมดลองดูหน้าพี่แพทแล้วก็คิดเอาจากเซนส์ความรู้สึกเลยแอร์ว่าประมาณสี่สิบสองเนี่ยใกล้เคียงมากแอร์ขอขยับขึ้นมาอีกนิดเป็นสี่สิบสามแค่นั้นเอง
เอาล่ะคุณตั้มคุณชินคุณมีสี่ตัวช่วยเหลืออยู่คือคนดัง close up ความทรงจำและเหตุการณ์
เหตุการณ์
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์อ่ะมาดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไร สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ออกอากาศเป็นครั้งแรก ในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ สิบห้า วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ สี่สิบสอง ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ตั้ม
เขียนเขียนที่หัว
ใช่ ครับ
ตอบเลยพี่ไม่เปลี่ยน
สิบห้าวินาที จะหมดเวลาแล้ว หมดเวลา
เฮ้ยไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
เฮ้ย
ยืนยันที่ สี่สิบสอง ปี เอาล่ะ งั้นมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาท แต่ถ้าตอบผิดนะครับ ข้อนี้โดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทครับ ปรัศนีหมายเลขสามครับ คุณอายุ สี่สิบสอง ปี ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับแพทครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะขอแนะนำตัวเป็นทางการซะหน่อยว
รยศบุญทองนุ่มนะครับหรือแพท พาวเวอร์แพทครับ
อ่ะวรยศบุญทองนุ่มแพท พาวเวอร์แพทครับ แพทอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอ็ดปีครับ
สี่สิบเอ็ดปี เรามาคุยกับแพทดีกว่าโอ้โหนี่ต้องบอกว่าวันนี้ใช้คำนี้ได้เลยว่าได้ชีวิตใหม่กลับคืนมานะครับเรียกว่าวันนี้ทุกคนต้อนรับแพทกลับมา
ครับผม ครับดีใจมากดีใจมากครับ
เป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นมากครับคือผมไม่คิดว่าทุกคนจะ อ้าแขนรับแล้วก็ เปิดโอกาสให้ผมขนาดนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆฮะขอบคุณจริง
นี่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่เราอ่านรายการวันนี้แพทเพิ่งเป็นวันที่เท่าไหร่เอง
วันที่สาม
วันที่สามเท่านั้นเองนะครับเป็นยังไงบ้างการปรับตัวของเรา
ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเพียงชั่วข้ามคืนนะฮะแล้วก็สิบหก สิบเจ็ดปีกับตอนนี้มันเขาเรียกว่า คนละเรื่องกันเลยนะฮะ
สังคมก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปทุกอย่างถนนหนทางผู้คนแล้วก็เทคโนโลยี เปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนไปหมดครับ
เราอยู่ในเรือนจำนี่คือเราไม่มีการติดต่อสื่อสารกับภายนอกเลยถูกไหม
ก็จะมีบ้างฮะก็จดหมายฮะเคยเคยเขียนไหม
ก็เป็นจดหมาย
จดหมายฮะส่งจดหมาย
แต่ว่าตอนนี้สังคมมันเปลี่ยนโอ้โหมันมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเราก็กำลังเรียนรู้อยู่ปรับตัวอยู่
ใช่กำลังเรียนรู้นะพอดีโชคดีครับมีครอบครัวแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะคอยเป็น backup คอยช่วยสอน เพิ่งจะเริ่มเล่น Line อะไรเงี้ยก็ช้าอยู่ยังช้าอยู่
แล้ว การใช้ชีวิตอื่นๆล่ะ
ก็เรื่อง การเดินทางฮะเวลาเรานั่งรถอะไรเงี้ยจะมีอาการแบบเวียนหัว
คือเมารถหน่อย
ใช่เมารถเพราะเรา ไม่ได้นั่งรถมานานมันโคลงเคลงและอย่าง อยู่ด้านในเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันจะแคบๆอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับพอเรามาออกมาเจอโลกกว้างมาเจอรถวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยมันมันมัน
มุมมองมันเปลี่ยนไป
ใช่มันเปลี่ยนไป
เออเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในช่วงปรับตัว
ใช่ใช่
เอาล่ะแล้วต้องบอกว่าช่วงเห็นบอกว่าในอยู่ในเรือนจำที่เราก็มีการแต่งเพลงด้วย
ครับก็คือตั้งแต่ เราต้องเข้าไปอยู่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็พยายามที่จะพัฒนา
ชีวิตประจำวันในการที่เราต้องอยู่ในเรือนจำที่เราทำอะไรบ้าง
ตื่นก็ประมาณสักตีห้า
ครับ
ตีห้าเสร็จก็เขาจะมีเสียงตามสายเป็นสวดมนต์เป็นพระมา สวดแล้วก็เก็บที่นอนฮะที่นอนเราก็ต้องพับเรียงให้ตามระเบียบเขาฮะเช้า รอเจ้าหน้าที่มาไขลงขัง ลงขังเสร็จก็ทำธุระส่วนตัวอาบน้ำแล้วก็ไปรับประทานอาหาร กินข้าวเสร็จก็เช้าประมาณแปดโมงก็เคารพธงชาติสวดมนต์
ครับ
ครับร้องเพลงสดุดีนะครับแล้วก็ท่องเกี่ยวกับสิ่งของต้องห้ามของเรือนจำ ฮะพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมสามฐานของผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ต้องปฏิบัติตามนะฮะ ฐานแรกก็เป็นฐานกายบริหาร เขาจะมีท่าก็กายบริหารสิบท่าที่เขากำหนดนะฮะแล้วก็อีกฐานหนึ่งก็เป็นฐานสวดมนต์อีกฐานหนึ่งเป็นฐานนั่งสมาธิ
ครับ
นะฮะในแต่ละวันก็จะผลัดเวียนไปตามฐานต่างๆนะครับพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บใครมีหน้าที่อะไรก็ไปทำเช่นในการศึกษาอยู่ก็ไปเรียนหรือว่าใครที่ไปฝึกวิชาชีพก็ไปลักษณะนี้ครับผม
อ่าแล้ว ตลอดวันนี้จบวันเข้านอนประมาณ
ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยจะต้องขึ้นไปบนห้องขังแล้วนะครับเขาก็จะมีทีวีอะไรมาให้ดูแล้วก็ประมาณสามทุ่มนะครับโทรทัศน์ก็จะปิด ก็จะต้องเข้านอนแล้ว
ครับ
ครับเป็นลักษณะนี้
อ่าก็คือเป็นเรียกว่ากิจวัตรที่มันวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ
ตลอด
ตลอดเลย
การกินการนอนจะถูกกำหนดเวลาอย่างชัดเจนทุกวันเป็นอย่างนี้
โอ้โหและใช้เวลานี้อยู่ในเรือนจำมาสิบหกปี
แปดเดือน
แปดเดือนโอ้โหเห็นแพทพูดประโยคนี้ว่าถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ชีวิตนี้คง ไปแล้วพูดแบบประมาณนี้ไหม
ครับคือว่า ช่วงวัยรุ่นนะฮะช่วงนั้นผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากนะครับทุกอย่างที่ มันสุ่มเสี่ยง คือผมเอาหมด ไม่ว่าจะเป็น เหล้าเป็นยาเป็นเรื่องความเร็วเรื่องการใช้ชีวิตทุกอย่าง เป็นวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตเหมือนกับจะไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว มีเงินมาเท่าไหร่ใช้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่
ใช้เต็มที่
ใช่เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุดมาก พอเราเข้าไปอยู่แล้วเราได้มีเวลาทบทวนตัวเองเราเฮ้ยทำไมเราถึงมีความคิดแบบนั้นได้ แล้วรู้สึกเป็นความโชคดีในความโชคร้ายที่ได้เข้าไปอยู่ในนั้น นะครับทำให้เราได้ฉุกคิดอะไรหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตอย่างเยอะเลยครับอย่างมากเลย
โอ้โหและอะไรคือเรียกว่ากำลังใจของเราในการที่แบบ ดำเนินชีวิตอยู่ในทัณฑสถานอย่างเงี้ย
หลักๆเลยก็มาจากครอบครัวนะครับที่เขาคอยมาเยี่ยมคอยมาให้กำลังใจเราผมมีครอบครัวที่ดีผมโชคดีกว่าคนอื่นตรงนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากตัวเองนะฮะมีความตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องงานที่เรารักนะฮะว่าเราจะใช้เวลาอยู่ในนี้ในการพัฒนาตัวเองทางเรื่องดนตรีทางเรื่องศิลปะอะไรที่เราชอบเนี่ยเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเราออกมาแล้วเราจะเอาความรู้ทักษะที่เราพัฒนาเนี่ยเอาออกมาทำงานที่รักต่อในอนาคตผมเชื่อว่าผมมาอยู่ในชั่วคราวไม่ได้เป็นชั่วคราวที่นานหน่อยแต่สักวันหนึ่งก็คงจะต้องได้ออกแล้วมันก็มาถึงวันนี้จริงๆ
แล้ววันนี้ก็มีจริงๆสิ่งแรกที่ก้าวพ้นออกมาแล้วเราอยากจะทำเลยนั่นคือ
ก็ผมตั้งใจที่จะกราบเท้าพ่อแม่เพื่อเป็นการขอโทษขอขมาท่านนะครับเพราะรู้ตัวว่าที่ผ่านมาเป็นลูกที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้ท่านลำบากมาก ทำให้ท่านได้สูญเสียหลายๆอย่างไปนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเป็นบาดแผลในใจเล็กๆของผมแล้วก็ผมรู้ว่าท่านนะไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาไม่ได้คิดว่าเราทำให้เขาลำบากหรอกด้วยความรักกันนะครับแต่เราเป็นลูกผู้ชายและเป็นลูกผู้ชายคนเดียวด้วย ก็มาทำแบบนี้ก็ผมว่าไม่เข้าท่าเลยครับผมก็อยากจะขอโทษเขาแล้วก็ คิดว่าจะใช้เวลาต่อจากนี้ไปดูแลให้ดีกลับไปชดเชยให้ท่าน
วินาทีที่เข้าไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่พูดอะไร
เอ่อคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ คุณแม่บอกว่าก็ เราจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันแล้วนะลูก ไม่เป็นไรนะต่อจากนี้เริ่มต้นใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะลูกนะ
ทุกคนให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้โอ้โหนี่เรียกได้ว่าออกมาแล้วก็เราได้มีชีวิตใหม่เลยจริงๆนะครับแล้วตอนนี้เเห็นบอกว่ามีแต่งการแต่งเพลงด้วย
คืออยู่ด้านในครับก็อย่างที่บอกครับว่าตั้งแต่ผมตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวเองนะฮะการเขียนเพลงก็เป็นอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมผมชอบนะผมก็พยายามฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆซึ่ง แน่นอนการฝึกฝนมันก็มีทั้งดีและไม่ดีใช้ได้และใช้ไม่ได้มันก็สะสมมาเรื่อยๆฮะแล้วก็มีทั้งลองเขียนให้คนอื่นร้องดูบ้างลองเขียนให้เพื่อน ไปไปร้องไปเล่นดูบ้าง หรือแม้กระทั่งเขียนไว้ใช้ในกิจกรรมของชมรมที่เราดูแลอยู่เกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะเวลาเขาจะมีไปประกวดอะไรเงี้ย ก็เกือบร้อยเป็นร้อยเพลงได้มั้งฮะ คือไม่เคยมานั่งนับฮะ
ก็เตรียมเอาไว้แหละเพราะฉะนั้นเองตอนนี้ได้คุยกับสมาชิกในวงไหม
เพิ่งจะเริ่มได้คุยฮะเพิ่งตั้งรายกลุ่มของ Power Pat ไปนะฮะก็จะมีสมาชิกในวงอยู่กันครบตอนนี้เพิ่งจะเริ่มคุยแล้วก็กำลังจะมีการนัดคุยแบบเจอตัวเกี่ยวกับโปรเจกต์ในอนาคตต่อไปนะครับซึ่ง จะออกมาเป็นในรูปแบบไหนก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เรียกว่าตอนนี้ตั้งรายกลุ่มของ Power Pat มา
ใช่ใช่
เห็นได้ข่าวว่าพิมพ์ยังยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัดถ้าเป็นไม่ได้เขาจะส่งสติกเกอร์ครับมันกดง่ายดี
เออ
รูป
เออก็ถูกแล้วต้องค่อยๆหัดอย่างนี้ไปก่อน
ครับ
เอาล่ะแล้วตอนนี้แบบรู้ไหมว่าตอนนี้เขากำลังฮิตแบบ TikTok เงี้ยนะคุณเอกกี้เขาเล่น TikTok กันด้วยเออนี่ต้องไปเล่นกับคุณเอกกี้หน่อย
ก็เคยได้ยินฮะแต่ไม่รู้ไม่ทราบว่าเขาทำมาเพื่ออะไรมันมีประโยชน์อะไร
เออต้องให้คุณเอกกี้สอน
ผมว่าพี่แพทไม่ได้หมายถึง TikTok นะผมว่าพี่แพทหมายถึงพี่เอกกี้ทำไปเพื่ออะไร
เออ
ไม่ต้องเอาอะไรที่แบบที่เขารู้จักให้ดังๆพี่เคยได้ยินเพลงเกิดมาพวกหักไหมครับพี่
อ่ะจบไป
ไม่น่าทำร้ายตัวเอง
นี่
ที่ที่ เอ็ม วี ในร้านกาแฟหรือเปล่า
นี่ไม่ธรรมดา เออ เอาล่ะงั้น งั้นต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่าวันนี้แพทยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับจำได้ไหมว่า เพลงที่แบบเออ เพลงที่สร้างชื่อให้กับ Power Pat นั่นคือเพลง
น่าจะเป็นเพลงหลุดปากมาใช่ไหมในอัลบั้มที่สองนะครับของ Power Pat ครับ
เพลงนี้ไม่ได้ร้องมานานแค่ไหน
น่าจะเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วครับ
อ่ะ งั้นวันนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้พี่เอ
ร้องเพลงนี้ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
ลองดูครับลองฟังดู
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้แพท Power Pat ครับ
แพท เรื่องของเราคงจบลงแค่นี้ เราคงรักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้
ใจจริงก็พอรู้ ว่ารักของฉันที่เติมลงไปมันจวนจะหมดแล้วแววตาเธอฟ้องอยู่ เริ่มดูไม่ค่อยซึ้งแต่ถึงแม้ฉันจะทนทำใจจะคอยให้ความรักยอมทุกข์ทรมาน เพื่อเธอจะเห็นใจกัน เพราะไม่ต้องการให้มันจบหลุดปากมาใช่ไหม ที่บอกว่าไม่รักกันฉันขอให้ตัวเธอบอกว่ามันไม่เป็นจริง พูดผิดพูดไม่ไหม โปรดอย่าทำร้ายกัน ฉันรู้ว่าเธอก็เจ็บอยู่เหมือนกันฉันดูออก เธอเองอาจจะเหงา และเพราะว่าเขามาคอยเอาใจทำเป็นในความรักตามใจเธอทุกอย่าง เป็นใครก็คงซึ้งแต่ฉันก็รู้ลึกๆในใจเธอยังไม่ลืมฉัน ยังรักกันอยู่ เรื่องเรายังฝังใจอยู่ และฉันก็รู้คิดไม่ผิดหลุดปากมาใช่ไหม ที่บอกว่าไม่รักกันฉันขอให้ตัวเธอบอกว่ามันไม่เป็นจริง พูดผิดพูดไม่ไหม โปรดอย่าทำร้ายกัน ฉันรู้ว่าเธอก็เจ็บอยู่เหมือนกันก็ได้แต่คิดว่าชีวิต ทั้งหมดนี้ จะไม่มีเรื่องความรักให้กับใคร ที่อยู่อย่างไร ถ้าฉันไม่ได้รักเธอ หลุดปากมาใช่ไหม ที่บอกว่าไม่รักกันฉันขอให้ตัวเธอบอกว่ามันไม่เป็นจริง พูดผิดพูดไม่ไหม โปรดอย่าทำร้ายกัน ฉันรู้ว่าเธอก็เจ็บอยู่เหมือนกันฉันดูออก ฉันดูออก
เรียกได้ว่านี่คือเพลงที่ทุกคนคิดถึง
ครับผม
และนี่คือเสียงของความคิดถึงของแพทเลยทีเดียว
ขอบคุณมากยินดีครับแล้วก็ happy มากวันนี้บรรยากาศเก่าๆมันกลับมา
ครับ
ภาพทุกอย่างมันย้อนกลับมาให้เห็น
ใช่และต้องบอกเลยสังคมของเราต้อนรับคนมีความสามารถและให้โอกาสแพทเสมอ
happy มาก ครับผม
นะครับขอให้ตั้งใจนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำทำตามความฝันของเรา
ขอบคุณมากครับ
นะครับทดแทนเวลาที่เราหายไป
ครับ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับขอเสียงปรบมือให้แพทพาวเวอร์แพทครับ
ครับครับ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.